ท่านมีผลงาน แล้วเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาอยู่สองปีนะคะ คิดดูสิคะว่าผลงานเนี่ยกฎหมาย แอล จี บี ที คิว สมัยไอ้อยู่ดัจจริต สิบปีทำเป็นผู้ดีดัจจริตไม่ผ่านแต่เขาผ่านให้เลยนะ แอล จี บี ที คิว สมรสน่ะ และเลือกตั้งครั้งนี้นะจะบอกให้รู้เลยนะ เพื่อไทยพรรคเดียวแลนด์สไลด์ เป็นรัฐบาลสองร้อยแปดสิบเสียง เชื่อฉันฉันเนี่ย ฉันปากฉันนะพะร่วง ฉันทายอะไรถูกต้องหมด เลือกตั้งครั้งนี้เพื่อไทยแลนด์สไลด์พรรคเดียวเป็นรัฐบาลสองร้อยแปดสิบเสียง แล้วฉันนี่แหละ จะมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์อันดับสิบแทนไอ้เฉลิมอยู่บำรุงที่มันทรยศ มันทรยศไปเลือกไอ้ อนุทิน ไอ้อนุทินนี่มันก็ทรยศมันได้เป็นรัฐมนตรีเพราะทักษิณเมตตามันตลอดแล้วมึงไปทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะไอ้อนุทิน ไอ้อนุทิน มึงเป็นนายกได้ อีนี่ก็เป็นเป็นได้